ค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีนะคะพี่น้องที่อยู่ที่นี่น้องๆนักศึกษาแล้วก็พี่น้องที่ชมอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะพ่อหลวงของเราเหนื่อยมามากแล้วนะคะขอบทเพลงนี้นะคะถวายแด่พ่อนะคะหยาดเหงื่อของพ่อค่ะ มองปฏิทินพ่อแห่งแผ่นดินตรงหน้า ยังจำติดตา หยาดเหงื่อของพ่อหยดริน ที่ปลายจมูกหลังรถหยดลงพื้นดิน เหงื่อพ่อหยดไปทั่วถิ่น เหนื่อยเป็นอาจินเพื่อใคร ในมือพ่อมี แผนที่พร้อมสะพายกล้อง ลัดเลาะริมคลองสอดส่องไปทั่วถิ่นไทย พ่อไม่เคยบ่น อดทนพระวรกายโครงการของพ่อมากมายมอบให้ลูกชายทำกิน ทุกตารางนิ้ว เหนือใต้ออกตกอีสาน พ่อ ดำเนินผ่านสร้างงานชี้ทางชีวิน ส่งเสริมอาชีพให้เรามีอยู่มีกิน พระคุณพ่อแห่งแผ่นดิน ท่วมทนพื้นดินแผ่นฟ้า วอนลูกทุกคน ให้เราอดทนเหมือนพ่อ รวมพลังถักทอ สานก่อแนวทางชีวา รู้รักสามัคคี พ่อนี้เพียรสอนสั่งมา ชาติไทยจะพัฒนา สมค่าหยาดเหงื่อ ของพ่อ ค่ะพ่อเราเหนื่อยมามากแล้วนะคะกับบทเพลงต่อไปนะคะมาสนุกสนุกนะคะด้วยสองบทเพลงนะคะค่ะรำวงเนาะพี่น้องมื้อนี้เขามีความสุขนะคะมองไปมองใดเรื่องอารามทั้งนั้นเลยนะคะรำวงสารวันค่ะ โอ้ โอ้ แล้วก็โอ ละนา น้อยอ่อนแอนแม่นิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคมสง่าสมแท่นอนห้อง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงน้อยสารวันเอ้ย เตี้ยลงแล้วฟังน้องสิเดียวเพลง พลับพลึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อก็ออกมาโค้ง รำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วฟังอายเว้าสาวถามบ้านเจ้านั่นอยู่ที่ใดลูกสาวไผ่จังมางามปานแต้มสองพ่วงแก้มสีชมพูอ่องตองเพิ่นขอฝากหักน้องพ่อได้บ่ละนา ละนา สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วตาสวนเล่นน้อยเจ้าผู้สาวร่างน้อยลอยหน้าต่อไป รำไกลๆใจจะขาดร้อนร้อนอรชนเอวบางท่าทางดังหงฟอน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวันเอ้ย ถอยหลังแล้วขอเสินลำต่อเสินแม่เสินพ่อมามวนน้ำกันสารวันนี้รำขึ้นรำลง ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังถ้าบ่ระวังสิเอวเข็ดดอกโพ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ละนา ค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะค่ะเพลงต่อไปเลยนะคะสารวันลำวงค่ะ กับพี่น้องยืดเส้นยืดสายนะคะ คืนนี้พระจันทร์ลอยเด่นลมพัดเย็นเย็นแสนสบายใจ หนุ่มสาวหน้าขาวนวลใยแต่งองค์ชัยไลมาเล่นรำวงรำวงรำวงสารวัน รำวงรำวงสารวัน สารวันเดินหน้า เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังโอ้ยบ่เป็นอย่างถอยหลังสารวัน สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยตั้มตั้มเตี้ยตั้มสารวัน สารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน หนุ่มสาวอายุ15ได้ออกมาปกป้องแผ่นดิน พ่อแม่ก็ตามมาทันหนุ่มสาวเต้นมันเลยชวนท่านรำวงหนุ่มสาวเต้นมันเลยชวนท่านรำวง พระพรึงกำลังบ้านใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ดอกกำลังจะบานน้ำของนั้นกำลังจะลง หนุ่มๆเดินเข้ามาโค้งขอสาวรำวงสารวันขอสาวรำวงสารวัน สารวันยักคิ้ว ยักคิ้วยักคิ้วสารวัน สารวันยักเอวยักเอวยักเอวสารวัน สารวันยักไหล ยักไหลยักไหลสารวัน ใกล้เข้ามาอีกนิดเอ้าชิดชิดละเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงสารวันอยู่ในวงสารวัน พลับพลึงกำลังบ้านใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ดอกกำลังจะบานน้ำของนั้นกำลังจะลง หนุ่มๆเดินเข้ามาโค้งขอสาวรำวงสารวันขอสาวรำวงสารวัน สารวันยักคิ้ว ยักคิ้วยักคิ้วสารวัน สารวันยักไหล ยักเอวยักเอวสารวัน สารวันยักไหล ยักไหลยักไหลสารวัน ใกล้เข้ามาอีกนิดเอ้าชิดชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงสารวันอยู่ในวงสารวัน ค่ะนะคะใครบอกว่ากองทัพน้ำหมากเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
พี่อยู่ก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ใครเต้นตรงนี้นะครับเมื่อเพลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้ไปเดินไปหาคนที่อยู่ข้างๆแล้วจูงเขาออกมาเต้นด้วยเพลงขึ้นเลยครับ
อีกรอบนะคะเห็นพี่น้องมีความสุขนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับไปจูงคนข้างๆออกมาเลยครับไปจูงเลยเดี๋ยวนี้เลยทั้งหมดที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ต้องลุกขึ้นมาหมดเลยนะครับ
ทางทีมงานเราก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
และคนที่อยู่ตรงนี้ไปจูงคนข้างๆออกมาเลย ไปจูงคนข้างๆออกมาเลยครับ
คืนนี้พระจันทร์ลอยเด่นลมพัดเย็นเย็นแสนสบายใจ
น้องตรงกลางน้องตรงกลางทำไมนั่งอยู่เฉยๆตรงกลางตรงกลางนั่นน่ะ
หนุ่มสาวหน้าขาวนวลใหญ่ แต่งองค์ใช้ไลมาเล่นรำวง
ลุกขึ้นมาหมดเลยลุกขึ้นมาหมดเลย
รำวงรำวงสารวัน
ตรงกลางไปเรียกไปจูงคนออกมาเลยครับไปจูงคนข้างๆออกมาเลย
รำวงรำวงสารวัน
ไปจูงคนข้างๆออกมาเลยนะครับเชิญเลยเชิญเลย
สารวันเดินหน้า เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังโอ้ยบ่เป็นอย่างถอยหลังสารวัน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ใครยังไม่ออกมาเชิญออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
สารวันเตี้ยลง
รอบสุดท้ายแล้ว
เตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยตั้มตั้มเตี้ยตั้มสารวัน
ใครที่ลำอยู่ เดินออกไปดึงคนข้างๆ
สารวันนั่งลง
เข้ามาเลยครับ
นั่งลงนั่งลงสารวัน
ไปดึงคนข้างๆเข้ามาเลย
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน หนุ่มสาวอายุ15ได้ออกมาปกป้องแผ่นดิน พ่อแม่ก็ตามมาทัน
ไปโค้งคนข้างๆนะครับไปโค้งคนที่นั่งอยู่
หนุ่มสาวเต้นมันเลยชวนท่านรำวงหนุ่มสาวเต้นมันเลยชวนท่านรำวง
คนที่ลำอยู่นะครับไปโชกไปโค้งคนที่อยู่ข้างๆเดินเข้ามาเลยไปโค้งเข้ามาเลย
พลับพลึงกำลังบานใหม่ปลูกเอาไว้
ไม่ใช่ให้มาลำเองนะให้ไปโค้งคนข้างคนที่อยู่ริมๆเข้ามาตรงกลางเลย
อยู่ในแดนดง ดอกกำลังจะบานน้ำโขงนั้นกำลังจะลง หนุ่มๆเดินเข้ามาโค้งขอสาวรำวงสารวันขอสาวรำวงสารวัน
เชิญเลยครับตรงนี้ว่างอยู่ คณะเสนาธิการว่างอยู่ เร็วๆเลยครับเร็วเลยครับเข้ามาเลย ข้างๆนั่งอยู่เลยเนี่ย
สารวันยักคิ้ว ยักคิ้วยักคิ้วสารวัน
ชาวอโศกทั้งหลายสีน้ำเงินนั่นน่ะ
สารวันยักเอว
มาตรงกลางเดี๋ยวนี้เลย
ยักเอวยักเอวสารวัน สารวันยักไหล ยักไหลยักไหลสารวัน ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดละเข้ามาอีกหน่อย
เดินเป็นวงหน่อยได้ไหมครับ
สวรรค์
เริ่มเดินไปวงเลยครับเชิญเดินเลย
น้อยน้อยอยู่ในวงสารวัน
เดินเป็นวงเลยครับ
อยู่ในวงสารวัน
เอาเร็วครับสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วจะเดินวงไหนให้ไปเดินสักวงหนึ่งเร็วเร็วเร็วภาพกำลังจับอยู่ เอาวงใหญ่ๆเลยขยายวงใหญ่เลยเร็วเข้าครับรอบสุดท้ายแล้ว
พลับพลึงกำลังบ้านใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง
รอบสุดท้ายแล้วเดินเร็วๆเลยครับ
ดอกกำลังจะบานน้ำคงนั้นกำลังจะลง หนุ่มๆเดินเข้ามาโค้งขอสาวรำวงสารวันขอสาวรำวงสารวัน สารวันยักคิ้วยักคิ้วยักคิ้วสารวัน สารวันยักเอวยักเอวยักเอวสารวัน สารวันยักไหล ยักไหลยักไหลสารวัน ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดละเข้ามาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงสารวันอยู่ในวงสารวัน
ขอบคุณครับขอบคุณค้รับขอบคุณมากๆเลย
โอ ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณอานุ่มซึ้งบุญด้วยนะคะ
เรียกว่า เต็มที่เต็มที่นะครับ
ใช่